กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาอยู่กับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยจังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเนาะถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและก็หลายๆประเทศอยู่ในอาเซียนอันนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติเลยเนาะทุกคนสำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้เนาะบ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับฟังหรือว่าไปอัปเดตเรื่องราวดีๆของเงินเดือนแพทย์หมออยู่ในฝั่งไทยเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่าวลุยจะพาไปเบิ่งรายได้หรือว่าเงินเดือนของแพทย์ที่อยู่ในโรงหมอเอกชนทุกคนจะบ่แม่นสังกัดอยู่ในโรงหมอของรัฐเนาะตัวนี้จะเป็นเอกชนทุกคนว่ามันจะมีรายได้ที่แตกต่างกันและก็สวัสดิการเนาะมันจะมีความแตกต่างกันใดๆทุกคนรวมทั้งเวียกงานด้านอื่นๆว่ามันจะหนักเบาแตกต่างกันใดๆเนาะบ่าวลุยคิดว่ามันเป็นความรู้หลายเนาะสำหรับน้องๆหรือว่าคนที่หากะเรียนจบแพทย์มาใหม่บางคนอาจจะคิดว่าถ้าเฮ็ดนำภาครัฐอาจจะเป็นอาชีพที่ว่ามั่นคงแต่ว่าเรื่องเงินเดือนก็อาจจะบ่สู้ทางเอกชนทุกคนถ้าว่าไผต้องการมีเงินมีคำแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวไว้ก็อาจจะเลือกไปทางเอกชนหลายก่อนเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความมักหรือว่าความตั้งใจหรือว่าความใฝ่ฝันของไผของมันทุกคนเอาเนาะทุกคนเราไปรับฟังเรื่องราวนี้พร้อมๆกันเลยเนาะว่ามันจะเป็นอะไรแล้วเราจังมาลงกันหลังจากที่รับชมมาโดยจบไปเนาะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel โยชิตาหกหนึ่งจุดหนึ่งสอง
สบายดีสบายดีน้องโยเนาะ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะตามหัวข้อคลิปเลยโยก็มาทำคอนเทนต์แชร์ประสบการณ์ในสิ่งที่โยได้รู้มานะคะ
อืม อืม อืมอืม
เชื่อว่าหลายคนที่เรียนพยาบาลหรือว่าน้องๆพยาบาลจบใหม่เนี่ยก็อาจจะอยากจะรู้นะคะเพื่อที่จะเป็นการประกอบในการตัดสินใจเลือกทำงานนะคะสำหรับวันนี้นะคะโยก็จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการที่โยได้รู้มานั่นก็คือ
อืม อืม
เป็นพยาบาลจบใหม่เข้าทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ
อืม โอ
สำหรับวันนี้นะคะโยต้องออกตัวก่อนว่าปัจจุบันนี้นะคะโยก็ยังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งนะคะซึ่งข้อมูลที่โยได้มาเนี่ยก็ได้มาจากเพื่อนที่ทำงานโรงพยาบาลเอกชนนะคะก็เป็นเพื่อนที่แบบว่าเฮ้ยก็มีจุดหนึ่งที่ทำรัฐบาลแล้วก็มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจย้ายไปอยู่เอกชนเรื่องการ
้ อืม อืม อืม
make money เนี่ยแหละนะคะโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยค่ะในเรื่องของเงินเดือนนะคะแน่นอนว่าเรทเงินเดือนของเขาเนี่ยก็จะได้มากกว่ารัฐบาลอยู่แล้วนะคะเรทเงินเดือนจะอยู่ที่
อืม อืม
หมื่นแปดพัน ถึงสองหมื่นหนึ่งพัน
โอ้
บาทนะคะ
หมื่นแปดถึงสองหมื่นเนาะ
ที่เพื่อนโยไปอยู่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะได้อยู่ที่
อืม
สองหมื่นห้าสิบ บาทนะคะอันนี้ก็คือสตาร์ทเริ่มต้นนะคะก็ถือว่า
โอ้สิบปลายล้านเนาะ
ก็เยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีค่าใบประกอบวิชาชีพ ถ้าเราสามารถสอบใบประกอบวิชาชีพผ่านเนี่ย ก็จะได้อยู่ที่ ห้าถึงหกพัน บาทนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวของโบนัสค่ะ ซึ่งโบนัสเนี่ยเขาจะคิดเป็นเท่าของเงินเดือนนะคะ เช่น หนึ่ง เท่าของเงินเดือน หรือว่า หนึ่งจุดห้า เท่าของเงินเดือนนะคะ แล้วส่วนมากเนี่ยการทำงานของโรงพยาบาลเอกชนนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นเวร day เวร night เวรละ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ
โอ้
ก็จะเป็น เจ็ดโมงถึง หนึ่งทุ่ม แล้วก็ หนึ่งทุ่มถึง เจ็ดโมงเช้านะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งวันก็จะมีแบบ
โอ้ อืม
สองเวรนะคะ แต่ถ้ารัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นเวรเช้าเวรบ่ายเวรดึกนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องค่าเวรเนี่ยเท่าที่โยไปศึกษามาบางที่เขาก็มีค่าเวรให้ บางที่ก็ไม่มีค่าเวรให้นะคะ ถ้ามีให้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ แต่ก็ถ้าไปรวมกับ โอ ที ที่เขาได้เนี่ยแล้วก็ได้ค่าเวรของเขาด้วยเนี่ยก็ถือว่าแบบได้เยอะแล้วนะคะ
อืม
โอเค แล้วก็ในเรื่องของสวัสดิการนะคะ เขาก็จะมีสวัสดิการแบบค่าประสบการณ์ให้นะคะ ห้าร้อย บาทต่อปี
อืม
ประมาณนั้นนะคะ สูงสุดไม่เกิน ห้า ปีประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอายุการทำงานด้วยเนาะ แล้วก็มีค่าเฉพาะทางสำหรับใครที่เรียนต่อเฉพาะทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ อี อาร์ หรือว่าอยู่ ไอ ซี ยู นะคะ ก็จะได้เพิ่มมาอีกประมาณ สองพัน บาท มีค่าเลเวลที่เป็นการสอบวัดระดับภายในปีนั้นๆนะคะ ว่าแบบเฮ้ยเรามีความรู้อะไรมากเท่าไหร่นะคะ
อืม
ก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน และต่อไปนะคะนั่นก็คือค่าภาษาค่ะ จะได้อยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ
อืม
ก็คือเราเนี่ยจะต้องสอบโทอิคให้ได้คะแนนมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แล้วบางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีการสอบสัมภาษณ์อีกทีนึงนะคะ
อืม
ว่าเราควรที่จะได้รับเงินนั้นๆไหม และที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะคะ นั่นก็คือโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยด้วยความที่เป็น feel เอกชนเนาะรายปีเนี่ยก็จะเหมือนรัฐบาลไหมไม่เหมือนอยู่แล้วล่ะ
อืม
รายปีเนี่ยพอสิ้นปีปุ๊บเขาก็จะมีโบนัสให้กับพนักงานของเขานะคะ พยาบาลก็จะได้โบนัสขึ้นอยู่กับคะแนนที่หัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานให้ด้วยนะคะ ก็จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นมาเหมือนพนักงานประจำที่ทำงานบริษัท ซึ่งน่าตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าโยเนี่ยไม่เคยได้นะคะ เพราะรัฐบาลเนี่ยก็คือถ้าสิ้นปีเป็นช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้โอทีแบบหนึ่งเท่า หนึ่งจุดห้า เท่า แต่ถ้าโบนัสรายปีไม่มีนะคะ มีเพิ่มให้นะคะ นั่นก็จะเป็นชุดยูนิฟอร์มนะคะ
อืม
ชุดยูนิฟอร์มเหมือนที่เราถามเพื่อนเนี่ยก็คือว่าเขาอ่ะจะเอาผ้ามาให้เราแล้วก็ให้เราเนี่ยเอาไปตัดเองนะคะ แต่ของโยเนี่ยโยเรียนจบมาก็ตัดเองอยู่ห้องฉุกเฉินมีชุดที่ต้องใส่เพิ่มก็ซื้อเองนะคะ ชุดหนึ่งก็พันกว่าบาทพันห้าเลยนะคะ ชุดที่โยตัดเนาะรวมๆกันก็หลายหลายพันอยู่นะคะ เกือบหมื่น แต่โยคิดว่า
อืม
สิ่งที่แตกต่างระหว่างรัฐบาลกับเอกชนนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ คนน่าจะมองถึงเรื่องความมั่นคงมากกว่าค่ะ
อืม
ถ้าเราแบบอยากแบบใช้ชีวิตแบบสบายๆแบบรอกินเงินเกษียณไม่ได้คิดอะไรมากทำงานใกล้บ้านนะคะ
อืม
ก็ทำรัฐบาลก็อาจจะตอบโจทย์แต่ถ้าใครที่อยากแบบเฮ้ยเราอยากสร้างตัวอยาก make money อ่ะก็ไปโรงพยาบาลเอกชนก็อาจจะเหมาะกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะโยก็นำข้อมูลแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาบอกกล่าวกันนะคะ
อืม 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 อืม
โยแอบถามเพื่อนว่าเรทเงินเดือนต่ำสุดเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่เพื่อนบอกว่า สี่หมื่น อัพ ซึ่งโยแบบมันก็เยอะมากๆเลยนะ
โอ้ สี่หมื่น
แต่ว่าลักษณะงานเพื่อนบอกว่าค่อนข้างที่จะ
อ๋อ
สบายกว่าโรงพยาบาลรัฐเพราะว่ารัฐที่เพื่อนอยู่อยู่อายุรกรรมนะคะก็น่าจะค่อนข้างที่จะลำบากอยู่นะคะเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลในเมืองด้วยนะคะพอไปอยู่เอกชนก็อาจจะให้ฟีลที่แตกต่างกันไปนะคะ
อืม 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 อืม
สำหรับวันนี้นะคะโยไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย
เอาเป็นจั่งใดเนาะทุกคนหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวดีๆของน้องโยที่เพิ่นได้เฮ็ดเวียกก็คือน้องเองก็เป็นหมอหรือว่าแพทย์อยู่ในโรงหมอของอ่ารัฐเนาะซึ่งเพิ่นได้ออกมาเว้าเกี่ยวกับการเป็นแพทย์อยู่ในโรงหมอเอกชนทุกคนซึ่งว่ามีความแตกต่างจากโรงหมอที่เพิ่นเฮ็ดก็คือดังที่อ่าน้องได้ว่ามาแล้วทุกคนบ่ว่าจะเป็นอ่าทางด้านอ่าสวัสดิการหรือว่าเงินเดือนก็จะแตกต่างกันบ่ว่าจะเป็นเงิน โอ ที เงินโบนัสอีหยังเพิ่นก็จะมีให้อยู่ในแต่ละปีเนาะแล้วก็จะมีการทดสอบหรือว่ามีการสอบความรู้อ่าของแพทย์หมออยู่ในโรงหมอนั้นเนาะถ้าว่าเรามีความรู้สอบผ่านเพิ่นก็จะมีเงินเพิ่มมาอีกว่ามันก็เป็นอันใดที่ดีแล้วก็เฮ็ดให้เราตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้สมกับค่าตอบแทนที่เพิ่นมอบให้เราเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นการตอบโจทย์ให้หลายๆคนที่เลือกเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในโรงหมอทางเอกชนเนาะตามที่น้องโยเว้ามารายได้รวมๆปีหนึ่งก็บ่ต่ำกว่า สี่หมื่น กว่าบาททุกคนป้าตีเป็นเงินกีบแล้วเราก็ซาวปลายกว่าล้านหรือว่ายี่สิบปลายล้านกีบพุ่นน่ะปู้มันก็เป็นจำนวนหลายสมควรถ้าเทียบเซิงหมออยู่ในฝั่งลาวเนาะถ้าหากพี่น้องให้มีข้อมูลแล้วมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวนี้หรือว่ามีน้องมีอ้ายมีเอื้อยมีพี่น้องที่เป็นหมอหรือว่าเป็นแพทย์อยู่ในโรงหมอเอกชนก็สามารถเล่าเพิ่มเติมและบอกเพิ่มเติมบ่ลุยได้อยู่ในใต้คอมเมนต์เด้อเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ลุยก็ได้นำเอาเรื่องราวนี้มานำเสนอมาแชร์ก็เพื่อเป็นความรู้ให้แก่หลายๆคนที่ยังบ่ทันได้รู้ทุกคนจากประสบการณ์ตัวจริงก็คือน้องโยที่เพิ่นได้พบเจอหรือว่าเพื่อนอ้ายน้องของตัวน้องโยเองที่ว่าเฮ็ดเวียกหรือว่าทำงานเป็นแพทย์เป็นหมออยู่ในโรงหมอเอกชนนั่นเองเนาะที่เพิ่นได้มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์นี้ให้เราได้ฟังอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะสำหรับวันนี้บ่ลุยกะบ่มีหยังหลายทุกคนกะสิขออำลาพระจากให้พี่น้อยเพียงส่ำนี้เลยเด้อเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย